ครับวันนี้เรามากันที่วัดโตนดเตี้ยตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสักการะอะไร ไปดูกันเลยนะครับ ไปเลยครับ เราลงมาจากรถก็จะเจอป้ายนะครับวัดโตนดเตี้ย ไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ครับ อ๋อ ลมเย็นมากเลยครับ วิหารไม้ครับ วิหารศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อทันใจ นี่ครับมีประวัติด้วยนะครับ วัดโตนดเตี้ยกับความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยา วัดโตนดเตี้ยมีนามตามชื่อบ้านชื่อหมู่บ้านมีแต่เดิมมีต้นตาลโตนดจำนวนมาก และตั้งอยู่ริมคลองช่องสะเดา สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่ก่อตั้งในสมัยอยุธยานำพบหลักฐานการ มีชุมชนโบราณสมัยอยุธยา จากหลักฐานพงศาวดารฉบับพระจักรพรรดิ พงศ์กล่าวถึงในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชา หลังจากเหตุการณ์ เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ว่าพญาละแวกแห่งกัมพูชาได้ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรี โดยมีเส้นทาง เดินทัพจากด้านภาค เศรษฐกิจจลึก อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เดินทัพมาจนถึงบ้านนาจังหวัดนครนายกโดยลัดเลาะตามแม่น้ำ วัดนี้จะเป็นเส้นทางนะครับที่ เจ้าตากสินเดินทางมานะครับ ก็จะประมาณนี้ เส้นทางเดินทัพครับ นี่คืออะไรเนี่ย จดหมายเปิดผนึกถึงผู้ใจบุญ เจ้าคราวกับเจ้าทองกวางจากกัน ศพของเจ้าคราวนะครับ ปัจจุบันวัดโตนดเตี้ยมีกระบือทั้งสิ้น7ตัว ครับ สมบารมี ท่านยมพบาลน่าจะใช่นะครับ อาหารเครื่องนุ่มห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค งานทางโบราณคดีบริเวณวิหารวัดโตนด นี่ครับ ที่ขุดพบนะครับโบราณวัตถุพบจากการพบ ขุดค้นทางโบราณคดีก็มีนี่ครับ มีพระด้วย มีโบสถ์ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ เข้ามาข้างในครับ โอ้ย เข้มขังมากครับ พระเก่าแก่สมัยพระเจ้าตากเลยนะเนี่ย อยากให้เพื่อนๆมากันครับอยากให้ท่านผู้ชมมา กราบไหว้ด้วยกันนะครับตั้งนะโมสามจบอธิษฐานให้เลยนะครับ เพื่อนๆไหว้เลยนะครับกราบไหว้ตามครับ โบราณวัตถุที่ขุดพบ มีเหรียญ มีข้าวเปลือกด้วยครับเห็นไหมข้าวเปลือก เหรียญอะไรเนี่ย โอ้เก่าแก่มากเลย โบราณวัตถุที่พบในหลุมลูกนิมิตกลางวิหาร ก็มีอะไรบ้าง เศรษฐีหลวงพ่อรวย ทวด ไหวยิงสั่นกระดิ่งกันนะครับ เราเดินมาทางนี้ก็จะมีอะไรเอ่ยมีคล้อง เขียนชื่อบริจาคโลงศพ หรือโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ครับ พระสมัยอยุธยา คาถาบูชาหลวงพ่อใหญ่วัดโตนดเตี้ย เดี๋ยวเรามาไหว้พร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ตั้งนะโมสามจบนะครับ ว่าในใจได้เลยนะครับ กราบไหว้พร้อมๆกัน กับหลวงพ่อใหญ่องค์นี้ครับ พอนะโมสามจบแล้วก็ขึ้นต้นด้วยอิติปิโสภควายาตายามดีได้ยามพระศรียาตาลาโภ นะโมพุทธายะมะอาอุนะครับ อธิษฐานได้เลยครับ ครับหลวงพ่อใหญ่ เพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ทางลง วันจันทร์และวันพุธกลางวันครับ นะครับเดินไปพร้อมๆกันครับพุธกลางวัน นี่ ลอดใต้โบสถ์ครับว้าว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  นี่ครับเทวดาประจำวันเกิด ขี่ช้างครับ โอ้โห รู้สึกดีจังเลยอ่ะ โอ้แดดใสครับเพราะว่ารูปคล้องกันมาใหม่จะทำให้ดูครับชม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ขออภัยครับไม่ดังครับ โบราณด้วย โอ้เดินนิดเดียว โอ้สดที่เราลอดกันแต่เขาปิดเข้าไปไม่ได้ ตรงนี้มีสักการะ บูชาพระราหูนะครับ คาถาอยู่ซ้ายมือนะครับ ประวัติวัดโตนดเตี้ยเพื่อนๆก็ ไปหาเชิญเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เข้า ระบบ AI พูดไปก็มีเขาอธิบายให้ฟังหมดแล้วครับ ถ้าไม่อยากอ่าน มีอะไรมาก ขนาดปลาชนิดเม็ด นี่ไงไอ้ ตังให้พี่แล้วนะ ให้อาหารปลากัน
โอ้โหตัวเองน้ำเยอะเลย
โอ้โห เยอะไหม โอ้สวยครับท่านผู้ชม สวยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก นะ โอ้โห โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเห็นกันไหม ซูมหน่อยก็ได้ ดูมันสะท้อนแสงมองไม่เห็นนะ ไปดูตัวที่ โอ้โหตัวไม่ได้เล็กเลย มีความสุขไหมอาหารปลา โอ้ตัวเองกับเด็กน้อยเลย ตัวเท่าเด็กเลย ใหญ่มาก โอ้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  โอ้ดูดิครับ อืม วิวสวยมากเลย
น้ำใส
ลา มาทำสังฆทานได้นะครับมีหลวงพ่ออยู่ ตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศครับ พระพิฆเนศเทพแห่ง ความสำเร็จ ปางขจัดอุปสรรค เชื่อของคนไทยครับ นางตะเคียน โอ้มีร่องรอยการขอหวยกันด้วยครับ มีแป้ง ลองมาขอถูกกันไหมถูกคนนะครับเห็นเป็นเลขอะไรบอกด้วยนะครับ <laughs> จะได้เลขอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยน้อยพี่เห็นแล้วอ่ะนี่ เนี่ย เมื่อกี้เห็นเนี่ย 4แล้วกลายเป็น6เนี่ย
จับ
4 6เนาะ4 6นี่เลข8ก็ได้0 4 6เมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็น4ก็กลายเป็นเลข6เอาให้ครบ3ตัว2ตัวก็พอ4 6โอเคครับขอบคุณมากครับ มีหลวงพ่อทันใจ ผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับเนี่ยมีคนมาแก้บน อย่าลืมมากันนะครับท่านผู้ชม โตนดเตี้ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย